โอ้เยาวชน ความสำเร็จของแนวคิดใดๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากพลังศรัทธาอันเข้มแข็ง มีความบริสุทธิ์ใจบนเส้นทางของมัน มีความมุ่งมั่นใฝ่สัมฤทธิ์ มีการเตรียมความพร้อมที่นำไปสู่ความเสียสละและการทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะในความเป็นจริงแล้วหลักพื้นฐานสี่ประการอันได้แก่ ความศรัทธา ความบริสุทธิ์ใจ ความมุ่งมั่นใฝ่สัมฤทธิ์และการทำงานที่หนักหน่วง ถือเป็นอัตลักษณ์สำคัญสำหรับเยาวชน ทั้งนี้เพราะฐานแห่งความศรัทธาคือใจอันใสสะอาด ฐานแห่งความบริสุทธิ์คือจิตที่ผุดผ่อง ฐานแห่งความมุ่งมั่นคือความรู้สึกอันแรงกล้า และฐานของการทำงานคือความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยว ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนปรากฏอยู่ในเยาวชนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เยาวชนทั้งอดีตและปัจจุบันถือเป็นเสาหลักของอารยชน เพราะความเจริญในทุกด้านจำเป็นต้องมีความเข้มแข็งคอยหนุนหลังอยู่ และทุกๆแนวคิดจะต้องมีผู้คนคอยโบกสะบัดทิวธงของมัน แท้จริงเขาเหล่านั้นคือกลุ่มเยาวชนที่ศรัทธามั่นต่อพระเจ้าของเขาและเราได้เพิ่มทางนำแก่พวกเขา ท่านทั้งหลายจงอย่าท้อแท้สิ้นหวัง เพราะความท้อแท้สิ้นหวังนั้นมิใช่บุคลิกภาพของมุสลิม ความจริงที่เราสัมผัสในปัจจุบันคือความฝันในอดีต และความฝันในวันนี้คือความจริงในวันพรุ่งนี้ เรายังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำงานต่อไป เพราะปัจจัยแห่งความสำเร็จและความสุขยังคงอุดมอยู่ในจิตใจของเราผู้ศรัทธา ถึงแม้ในขณะนี้ปรากฏการณ์แห่งความชั่วร้ายยังครอบงำอยู่ก็ตาม เพราะผู้อ่อนแอจะไม่อ่อนแอตลอดทั้งชีวิต ในขณะที่ผู้เข้มแข็งก็จะไม่เข้มแข็งตลอดนิรันดร์กาล และเราปรารถนาที่จะให้ความโปรดปรานแก่บรรดาผู้อ่อนแอในแผ่นดิน และเราจะทำให้พวกเขาเป็นผู้นำ และทำให้พวกเขาเป็นผู้รับมรดก โลกนี้จะบังเกิดเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน โอกาสที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับงานอันยิ่งใหญ่นี้จะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้า โลกใบนี้กำลังเฝ้ารอเสียงแห่งการเชิญชวนของท่านทั้งหลาย เสียงเรียกร้องที่นำพามนุษย์ไปสู่ทางนำความสำเร็จและสันติภาพ เพื่อจะได้พัดเป่าความระทมทุกข์และความเจ็บปวดที่เรากำลังประสบอยู่ให้ออกไป บัดนี้ถึงเวลาของท่านที่จะนำประชาชาติและปลุกผู้คนทั้งหลายแล้ว และบรรดาวันเหล่านั้น เราได้ให้มันหมุนเวียนกันไประหว่างมนุษย์ และพวกเจ้าหวังจากอัลลอฮ์ในขณะที่พวกเขาไม่ได้หวัง ดังนั้นจงเตรียมความพร้อมเถิด โอ้เยาวชน และจงมุ่งมั่นทำงานต่อไป เพราะบางทีเจ้าอาจจะไม่มีโอกาสทำงานในวันพรุ่งนี้ก็ได้ สารจากอีหม่ามหะซัน-อัลบันนา